รายใหม่ปีละ หนึ่งจุดสี่ แสนคน เสียชีวิต แปดจุดสาม หมื่นคน กรมการแพทย์ระบุ ห้า อันดับมะเร็งที่ฆ่าชีวิตคนไทย คือมะเร็งตับและท่อน้ำดี มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก และมะเร็งเม็ดเลือดขาว ศูนย์บริการสาธารณ
บีบตรงบริเวณหัวนมนะคะบีบตรงบริเวณหัวนมเราว่ามันมีน้ำอะไรไหลซึมออกมาไหมเราจะไม่มีน้ำอะไรไหลซึมออกมาจากเต้านมนะคะ ถ้ามีเราก็ต้องไปตรวจคัดกรองเพิ่มเติมนะคะ
โครงการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่เมมโมแกรม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดทำกิจกรรมอยู่สองวันในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงจำนวน หนึ่งร้อย คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผม
และได้รับการส่งต่อในรายที่สงสัยเป็นมะเร็งเต้านม โรคมะเร็งเต้านมเป็นภัยเงียบ เนื่องจากในระยะแรกของการเป็นมะเร็งเต้านม จะไม่แสดงอาการ ไม่เจ็บ
ลากรทางแพทย์ สาม การตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่เมมโมแกรมความผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆ หากได้รับการวินิจฉัยและรักษาตั้งแต่ระยะแรก
เพื่อตรวจคัดกรองหาความเสี่ยงของ ผู้ที่อยู่ในวัยที่เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งมะเร็งเต้านมได้นะคะ หลายๆท่านจะเห็นติดตามให้เข้าตรวจซ้ำโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ส่วนการรักษาผู้ป่วยสามารถเลือกใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าได้ ค่ะจากก็ ใช้ชีวิตตามปกตินะคะ แล้วก็ต่อมา อยู่ดีๆมะเร็งก็ลามไปอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ตัดชิ้นเนื้ออีกข้างหนึ่งจนมะเร็งลามไปที่ปอดแล้วก็เสียชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมะเร็งเต้านมเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นแล้วจะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วหรืออะไรพวกนี้นะคะ
ข้างหลังไลท์ให้สูงๆหน่อยนะคะ ค่ะขออนุญาตค่ะหนึ่งสอง
เดือนแรกไม่มีอาการนะคะ ก่อนหน้านั้นไม่มีอาการแล้วก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆตรวจสุขภาพประจำปีปกติไปโมแกรมด้วยอะไรด้วย แต่ไม่เจออะไรเลย แต่พอก่อนหกเดือนเนี่ยในระยะเวลาสามถึงสี่เดือนต่อมามีอาการ มีอาการแบบตรวจเจอก้อนแล้วก็มีน้ำเหลืองไหลแป๊บเดียวเองนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของน้องเออเราจะมีคลินิก outreach ที่อยู่ตามรอบๆของจังหวัดระยอง ค่ะ
ผู้หญิงที่อายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป จริงๆทางสมาคมของการแพทย์เราเลยแนะนำที่ สี่สิบ ปีนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยปัจจุบันนะคะโรคมะเร็งมันเป็นภัยเงียบใสเหมือนน้ำนมอะค่ะไหลออกมานะคะ อันนี้ก็คืออาการผิดปกติ มีอะไรอีกคะ หัวนมบุ๋มบางท่านหัวนมบุ๋มมาตั้งแต่กำเนิด อันนี้ถือว่าเป็นปกติของเรานะคะ แต่อยู่ๆบุ๋มลงไปชัดเจนเลย อันนี้ถือว่าอาการผิดปกตินะคะ การคลำวิธีที่หนึ่งนะคะ อ่าลักษณะของก้อนเป็นยังไงคะคุณพี่มันจะแข็งแข็งกลิ้งใช่ไหมคะใช่ลักษณะของก้อนใช่ทีนี้
ก็สงสัยตลอดว่าไอ้นี่มันมันไตนมปกติมัน
มัน
นมมันจะมี
มันจะมีเนื้อนมมันจะเป็นไตนมเลยค่ะใช่มันเป็นคือเนื้อนมของเราแหละภาษาชาวบ้านเรียกไตนมใช่ไหมคะใช่
อ๋อแต่ไตอ๋อ อ๋อ ใช่ใช่